ผู้ว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ฝนมันยังตกก็เลยกลับออกมานั่งข้างนอกพอดีเลยครับ
นั่นดิ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีมีขอบคุณท่านผอโรงพยาบาลท่านเอาทีมฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรมาช่วยด้วยวัดความดันความดันด้วย
มาวัด
อย่ามาร้อน เดี๋ยวท่านผู้ว่าโปรโมทให้ นี่กำนันมาด้วยนะ
ยังรอยังรอเลยวันนี้นี่ประชุมด้วยใช่ไหม
ครับ ไม่เดี๋ยวไม่ได้เออสปอนเซอร์เดี๋ยวขึ้นแพงเป็นพันหกร้อยล้านอีกนะ เดี๋ยวไม่ได้ดูกันอีกนะครับ รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณทั้งสามรูปนะครับที่ที่กรุณาให้เกียรตินะกราบขอบคุณพี่น้องท่านนายอำเภอท่านนายกอบตท่านนายกเทศบาลนะครับ แล้วก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ติดอยู่กับ เจ้าโควิดเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับปัจจุบันเราต้องมูฟไปข้างหน้านะครับเราไม่ไม่ไม่มองมาเรื่องข้างหลังนะพวกผมในในฐานะของอยู่ในค่ายจุฬาภรณ์มานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับท่านทรงมาฝึกทักษิณหนึ่งสองครับแล้วก็ท่านตรัสว่าทหารเรือพลมาอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นจุดกำเนิดในการก่อเกิดค่ายจุฬาภรณ์ขึ้นมานะครับสิ่งต่างๆที่ในค่ายจุฬาภรณ์ก็คือเป็นของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนราธิวาสทั้งหมดคนดั้งเดิมเก่าแก่เนี่ยจะเรียกพวกเราว่าทหารหมวกเหล็กท่านนายกอบจท่านผู้เซงเนี่ยท่านท่านได้รู้จักดีจะเรียกพวกเราว่าทหารหมวกเหล็กนะครับแล้วก็อีก wording นึงที่คำพูดหนึ่งที่เราพูดประจำก็คือว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกให้บอกค่ายจุฬาภรณ์นะครับนี่นี่คือคำพูดที่ที่ติดปากพวกเรากันมาปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับอยากจะกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้บอกค่ายจุฬาภรณ์ครับพวกผม พร้อมที่จะช่วยกันทำงานนะครับเรามองเรื่องของทำยังไงให้พี่น้องประชาชนจังหวัดนราธิวาส อยู่ดีกินดีแล้วก็ช่วยเหลือกันโดยเฉพาะวันนี้นะครับต้องกล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็เลยเรียนท่านผู้ว่าผมขออนุญาตเป็นหน่วยแรกก่อนครับเริ่มต้นก่อนต่อไปท่านผู้ว่าบอกว่าจะได้หมุนเวียนกันไปส่วนราชการต่างๆสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ ให้พี่น้องในค่ายจุฬาภรณ์ช่วยกันทำงานนะครับประสานงานกันหรืออะไรต่างก็พร้อมยินดีนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม ในการจิบชากาแฟในวันเช้าวันนี้นะครับกราบขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ